เฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้
อ่าครับวันนี้มาทำบุญ
ว้ายบ่จัก
นะครับ
สอดไปจังได
มาให้อาจารย์ สอด อ่าเชือก อ่าประกอบผ้าหุ้มบาตร อ่าที่ พี่น้อง
เก็บออกเหรอเก็บออกน้ำเนี่ย
อ่างานบวชต่างๆจะได้
เก็บออก
ทำนะครับ อันดับแรกก็สอดเชือก อ่าเป็นสายล่มสีเหลืองนี่แหละนะครับ พอสอดมาถึง รู ข้างหนึ่งแล้วก็มาใส่เหล็ก เหล็กที่เป็นรูสองรูนะครับเป็นเหล็กหู เรียกว่าเหล็กหูก็ได้นะครับแล้วก็สอดเชือก ผ่านมานะครับ
ไปได้บ่ไป
เออเอาใส่จะหน้ามันกันใส่
ออกบาดแล้วเรื่องบ่อ่อน เสือมันใส่บ่ มาแก่บาดลง
<laughs> คืออุปกรณ์ทำอุปกรณ์สอดได้นะครับ
บาดว่า อ๋อนี่ใส่อุปกรณ์ของบ่ถือบัด
อาจารย์กำลังสอดนี่นะครับตัวอย่างครับใส่
ไม่ว่ะ
ใส่ลวดอย่างนี้นะครับ
ก็เริ่มห่อบาทเด้
นะครับ นี่อาจารย์กำลังจะ
ลวด หน่อย
สอดอีกเส้น
ห้อยห้อยสายบาดเลย
เชือกเชือกเชือกล่มสีเหลืองนี่มีสองเส้นนะครับมีสองเส้นเส้นหนึ่งกำลังสอดแล้วนะครับ พี่น้องที่จะทำบุญบวชก็ จะได้ห่อบาตรนี่แหละครับให้นาคให้พระใหม่นะครับ
ห้องเขาห้องเขาละสิ เสียบุญ
ห้องเขาแล้วไม่ใช่มือ
อื่นบ่ฮ่อฮ่อ
มืออื่นกับมือฮื้อ
มาอื่นนั่นแหละ
มันสิหนึ่งสิสอง
ครับ
หนึ่งสิหนึ่งสิมือบวช
แม่นแม่โอ้ยมาตรการอันโควิดสิบเก้านี่แหละมันมาเฮ็ดให้
จังว่ากันบ่สิจังซี่เฮาก็สิได้ม่วนอยู่เนาะ
เอออันนี้ก็เลย
นี่ก็โอ้ย
คนก็มากบุญว่าซั่น
เออ
คนละเพื่อใด
เด้เนาะ
ครับ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วง
คนอยากได้ทำบุญเด้เห็นบ่ว่าทำบุญแตกงัวๆอยู่
แล้วว่าแต่บ่ให้แห่ให้นั่นมันละยากใช่บ่
เออ พระอาจารย์สอดเชือก
แล้วคนก็มักม่วนบัด
มันบ่คือใด
เส้นที่หนึ่งครับเส้นที่หนึ่ง
ประมาณนั้น
ทำง่ายๆนะครับ
ก็จะว่าหยัง
เจ้ามาขอของ
นี่ก็
ที่ยากเป็น
เอ่อเส้นที่หนึ่งแล้วก็เอ่อ
อะไรเรื่องเดียว
ใส่เสียงเดียวนั่นแหละ
เออแล้วก็ใส่เหล็กอีกแล้วครับใส่เหล็กอีก
ยาก
อาจารย์ว่าใช้เชือกเส้นเดียวนะครับอีกเส้นหนึ่งเขา
นั่น
ประกอบมาให้เราบางคนอยากใช้สองเส้นก็ สอดเหมือนกันครับสลับกันไปสลับกันมา
โอ้เขาแค่บางคนเก็บแล้วเขาออกล่า
นี่อาจารย์ใช้เส้นเดียวนะครับ
ถึงมาเข้าห้องน้ำ
สอดล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ
เห็นเจ้าเห็นเขาไปบอก
เวลาสวมก็สวมไปโลด
ที่ที่ที่
อ่าทีนี้ท่านก็จะใส่สายสะพายนะครับ
ที่เข้าห้อง
สายสะพายก็สอด
เก็บเอาแค่เป็นไม่สาย
สอดใต้หูนะครับใต้หู แล้วก็มาสอดตรงผ้าอีกนะครับ นี่ครับสอดใต้หูเหล็กที่เราใส่เป็นขอบเหล็กนี่นะครับ
ช่วยโทรนี้เจ้าบัน
สอดเข้าตรงหูผ้าของผ้าหุ้มบาตรนี่นะครับ สอดเข้ามาครับ ด้านซ้ายด้านขวาสอดเข้ามาครับ
บ่บ่บ่ขามานำเนาะ ขาบาดไหม
โอ้ขาเป็นเป็นตะกร้าเป็นเป็นไม้สานน่ะนะอาจารย์
งาน
มันสิมีหม่องไปล็อกอีกทีอาจารย์
ถูกล็อกก็ได้
โอ้นี่บอกเชือกเส้นนี้ไหมวะ
นี่เชือกเส้นนี้แหละ
ครับ เราจะมีเชือกเส้นที่สองเนี่ยไปผูกล็อก ประกอบกับขาบาตรนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาขาบาตรมา ไม่ได้เอาชุดบาตรมามีแต่เอาชุดผ้ามานะครับ นี่อาจารย์ก็เชือกเส้นที่สองก็สอดตรงนี้นะครับ สอดตรงนี้แล้วก็มาสอดกับหูตรงนี้นะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าหูเหล็กสองข้างนั้นเป็นเป็นตัวล็อกสายเหมือนสายกระเป๋าไม่ใช่นะครับ เป็นหูล็อก กันเลื่อนนะครับเวลาพาย
ขาขาบาด
อันนี้ใส่เป็นไหมป้า
นี่ครับเวลาเรา
หืม
นี่เอานี่ใส่เสือ
ประกอบขาบาตรนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เอาเสียใส่บาทนะ
ซื้อมาแล้วครับ
อ้าว
มามัดบ่เป็น
อ๋อ ขาบาตรจะอยู่ตรงนี้บ่อาจารย์
เอาเข้ากลาง
อ๋อขาบาตรจะอยู่ตรงกลางนะครับ
นี่เอาเอาเอาขาบาดสวมเขานี่
อ๋อ
แล้วก็มัดเลยเด้อบัด
ครับเอาขาบาตร
เอาเอาขาบาดสวมเขากลางกลางนี่
เออขาบาตร
โอ
มี
อ๋อ
้
สวมเขานี่แล้วก็มัดมัด
แล้วก็มัดล็อกนะครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับบางโยมบางท่านไม่เป็นเนาะอาจารย์เนาะ
ล็อกมาเลย
<laughs> ทำตั้งนานนะอาจารย์ทำตั้งนานนะตั้งแต่ตอนเช้าครับ
เอาไปมัดกันจัง ไปมัดกันจังนั้นนั่น
อ๋ออย่างนี้นะครับพี่น้องดูไว้นะครับนี่พระอาจารย์
สวมสวมเขากลางกลาง
เฮ้ย
ครับสวมเข้ากลาง
ดึงคอแล้ว
พี่น้องใส่กับมุเจ้าตัวนี้
เชือกเชือก
สาธุอนุโมทนา
พวกยายบ่ได้รับทราบเรื่องแนวนี้
อนุโมทนาสาธุ อ่าวันนี้
ครับขอบคุณนะ
อ๋อสาธุพระ
ไปห่อบาท
ครับห่อบาดห่อ
อาจารย์
เออ
แล้วลืมเอานี่ใส่บาด
โอ้
มันมาประกอบนี่ประกอบ่บ่
<laughs> อา
โอ้
ถือกันหรอก
ห่อแล้วที่บาท
ครับ เอา
ห่อแล้วตอนแรกๆไปแก้ออก
บัดนี้ บัดนี้ศิลาอาจารย์เมื่อได้
เพราะว่าบ่ได้เอาเสือมใส่
ครับ
เออ
อาจารย์อะไรกับสาธุครับ
บ่เดี๋ยวตีนใส่
ตลาดขาบาดเอาเอา
อาจารย์ครับ